หัวหน้าเชิญ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
เรายังอยู่ในเรื่องของโครงงานนะครับ นะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของการพัฒนาโครงงานนะ โดยครูจะมี โจทย์ ให้เราได้ทำการคิด ชี้ นะครับครูจะมีโจทย์ให้เราได้ทำการคิดและวิเคราะห์นะครับซึ่งจะนำการไปสู่เรื่องของการพัฒนาโครงงาน RBL นะครับนะซึ่งครูจะต้องบูรณาการวิชาของครูนะ ไปกับ RBL ซึ่งครูบอกแล้วว่าครูจะไม่ทำโครงงานเพิ่ม ใช่ไหมครับนะเพราะว่ามันเป็นภาระเนาะ นะเอาละนะครับ เด็กดูโจทย์นี้ให้ดี เด็กดูโจทย์นี้ให้ดีครับ ดูโจทย์นี้ดีครับ เขาบอกว่าไง
หลังอาหารเช้ายาคลายกล้ามเนื้อรับประทานครั้งละ1 เม็ด
วันละ3 ครั้งหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น และยาแก้ไอรับประทานครั้งละ1 เม็ดวันละ3 ครั้งหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลสำคัญในการรับประทานยา ทุกคนไปร้านยาทุกคนไม่สบายไปร้านยาเราจะมีอะไร เภสัชที่เขาเภสัชนะครับ <laughs> เภสัชนะครับเภสัชกร เอาเต็มๆอย่าย่ออย่าย่อไม่ดีไม่ดีนะ เภสัชกรนะครับเภสัชกรเนี่ยเขาจะจ่ายยาให้เราตามอาการใช่หรือไม่ทีนี้ ดูที่หน้าซองยา หน้าซองยาเนี่ยเขาจะมีอะไรครับ
มีวิธี
วิธี
การรับประทาน
ยาแต่ละชนิด กินต่างกันทำไมถึงกินต่างกัน
มันมียาไม่เหมือนกัน
ก็ยาบางตัวแบบมี
มันมี
ยาบางตัว
ความแรงกว่าบางทีอาจจะไม่แรง
ทำไม ถึงกินยาต่างกันในระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน
น่าจะอยู่ที่อาการและก็น้ำหนัก
ฤทธิ์ของยาน้ำหนักของคน
อาการ
อาการ เวลาในการรับประทานอันนี้เกี่ยวไหมไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้คือเราฟุ้งข้อมูลมาก่อน เลยครับ อ่ะ ฟุ้งครับฟุ้งมาเลย ฟุ้งได้เต็มที่
อาจจะมีฤทธิ์แรงเกินไปหรือเปล่า
มันมีผลข้างเคียง เพราะถ้าเกิดเราทานยา
วัยผลข้างเคียง ฤทธิ์ของยา เราคิดว่า ข้อมูลที่เราได้มาที่เราพูดคุยเนี่ยมันเป๊ะไหม เป๊ะไหมลูก
ไม่
เราเคยมีประสบการณ์ในการทานยาใช่ไหม
ใช่เคย
แล้วเด็กๆคิดว่าข้อมูลที่เราฟุ้งออกมามันเป๊ะไหม
ใช่
มาส่วนหนึ่งอะเป๊ะส่วนหนึ่ง
ใช่
มาจากประสบการณ์ในการกินยา แต่ข้อมูลเชิงลึกจริงๆเรารู้ไหม
ไม่รู้
ทำยังไงมันถึงจะได้รู้เรื่องพวกนี้ให้มันเป๊ะๆกินยาผิดชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> อย่าลืมนะกินยาผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ปวดขาแต่กินยาแก้ปวดหัวนี่ฮาเลยนะ กินยาหมอง <laughs> ปวดขาแต่กินยาหมอง มันผิดจริงๆนะ
มันเขียนเดี๋ยวปวดขากินยาหม่อง
แก้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะแก้ตลอดชีวิต
ร้อนคอ
ร้อนคอร้อนคอ โครงงานเหมือนกันครับเด็กๆครูกำลังจะพูดถึงว่าโครงงานเหมือนกัน การทำโครงงานทุกๆโครงงาน เราฟุ้งข้อมูลได้ เราเก็บข้อมูลได้ส่วนหนึ่งจากอะไรลูก จากตัวเองจากอะไรเราได้จากอะไรประสบการณ์ที่เรา ผ่านมาใช่ไหมเคยกินเคยใช้เคยไปที่นู่นที่นี่เคยประสบกับตัวเองนี่คือประสบการณ์ที่เราเอามาทำเรามีความรู้ด้านหนึ่งแต่อย่าลืมว่า การที่เราจะทำโครงงานให้มันถูกต้องเนี่ยเราจะต้องอาศัยข้อมูลจากที่ไหนได้ครับ อ่ะ Google แหละอากูอย่างเดียวเลย
เภสัชกร
ไม่ครูพูดถึงการทำโครงงาน หลักการทำโครงงาน สมมุติว่าเราทำเรื่องของสมุนไพร
ก็พวกชาวบ้าน ตามท้องถิ่น
ใช่ครับมีประสบการณ์พ่อแม่มีประสบการณ์ หมอมีหลายอย่างนะครับ หมอสมุนไพรหมอตำแย เยี่ยม เป็นพี่น้องกันจริงไหม
หนูอยู่กันคนละภาคโลก
อืม
พอตอนเย็นอาจารย์บอกพอ
อืมอะไรครับ เราจะรู้เรื่องสมุนไพรเราจะไปถาม ไอพีรพัฒน์ไม่ได้นะ
เขาไม่รู้
มันอาจจะมีประสบการณ์ในการ
ซอยผักซอยผัก
กินน้ำกระท่อมมา <laughs> เราอาจจะถามเรื่องของปราชญ์ชาวบ้านใช่ไหมครับนะอันนี้เหมือนกันครับ ข้อมูลพวกนี้เหมือนกันถ้าเราอยากจะทำมันถูกต้องอันนี้ยิ่งสำคัญเลยการทานยามันเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายของมนุษย์ใช่ไหม ถ้าเราทานยาผิดชีวิตมันก็เปลี่ยนเหมือนกันการทำโครงงานเหมือนกันถ้าเราทำโครงงานโดยไม่เอาความเป็นจริงมาทำแบบลอยๆนะครับเอาข้อมูลมั่วๆมาทำเพราะฉะนั้นคนที่เขารับสารออกไปมันเป็นไง มันจะเป็นยังไง
เป็นอันตราย
ถ้าการทำโครงงานของเราเนี่ยถ้าเราเอาข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเอามาทำ
เกิดการเข้าใจผิด
มันจะฝังไว้ตรงนั้นเลยเข้าใจผิด แล้วเขาก็จะเชื่อแม็กซิมัมเขาจะเมมไว้ เขาจะเชื่อ จริงไหมครับนะ เพราะเขาคิดว่าการทำโครงงานมันต้องผ่านกระบวนการที่ถูกต้องมาแล้ว จริงไหม เพราะฉะนั้นในหลักการในการทำโครงงานก็เหมือนหลักการในการ กินยา ในการรับประทานยาเราก็ต้อง หลักการในการทำโครงงานก็คือต้องหาข้อมูลที่มันเป็นความจริง จากปราชญ์ชาวบ้านไม่ว่าทำเรื่องไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องหาปราชญ์ชาวบ้าน หาคนที่เขารู้จริงๆ การทานยาเหมือนกันเราก็ได้จาก เภสัชกร <laughs> นะครับเภสัชกรนะครับนะซึ่งเขารู้เรื่องยาดีที่สุด ใช่ไหม ถามต่อ สมมุติว่าเราเนี่ย มีโรคประจำตัว แล้วเราต้องทานยาตามเวลาอย่างเงี้ย เด็กๆจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง มนุษย์เรามัน remember ได้ ลืมได้ อ่ะเมมใส่โทรศัพท์อะไรครับแล้วแก้ไขไง
ตั้งนาฬิกาปลุก
ตั้งนาฬิกาปลุกโห เหมือนการนอนนะ
ตัวใหญ่ติด
ปลุก6 โมง ไม่พอ6:30
นี่เปลี่ยนกำกับไม่ต้องเปลี่ยนเสียงว่าทานยานะจ๊ะตัวเอง
นี่ เปลี่ยนสมอง
จะได้จำดิ
เราควรเปลี่ยนสมอง <laughs> เริ่มเบลอนะ
เขียนติดจากข้างฝาไปเลยอะ
เขียนติดข้างฝา
ให้คนอื่นจำ
วะ
ใครจะมาเตือนเราล่ะ
แม่
แม่ทุกคนเขามีภาระหน้าที่ เขาไม่มานั่งเตือนเราหรอกเราทำยังไง
จดใส่ สักไว้เลยครู
อะ
สักไว้เลย
ฝากที่แขนเลย
กินยา
กินยาตลอดชีวิตเลยนะ <laughs> ถ้าสักอ่ะ
กินยาตลอดวัน
จำไม่เป็น
ทีนี้ ฟังครูให้ดีโจทย์ของครูเนี่ย มีให้พวกเธอทำดังนี้ครับ ให้เด็กหาวิธีการแก้ไขปัญหา โดยใช้เทคโนโลยี แก้ปัญหาการลืมกินยา โดยใช้เทคโนโลยี หนึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือการ research ข้อมูล สองการจด note taker ลงในคอมพิวเตอร์ ครูขอการแก้ไขปัญหาวิธีการทำอย่างไร เอาเทคโนโลยีอะไรเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ เราจะทำยังไงบ้างวิธีการใช้โปรแกรมหรือระบบอะไรยังไง เพราะกระบวนการพวกนี้มันจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติได้นะครับ โอเคเอาละบันทึกงานครับเด็กๆบันทึกงานครับบันทึกไว้ในม.4 เลยครับเร็ว ได้เยอะได้น้อยเป็นไรครับบันทึกงานไว้ก่อน โบนัส วางมืออย่างนี้ลูก <laughs> ชี้นิ้ว นิ้วชี้นิ้วสัมผัสนะ เหมือนน้องอนุบาลอ่ะเมื่อเช้า อะไรนะไอตอนนี้เขารับพรใช่ไหมกวดน้ำใช่ไหมน้องอนุบาลเอานิ้วไปจิ้มพี่ม.5 อย่างนี้แหละดอดอ <laughs> จิ้มน่ารักอ่ะจิ้มแบบน่ารักเลยอ่ะ
เราแก้ไฟล์ให้นะ
หนูเป็นแมว
ชื่อยาวอ่ะ
ละเอียดของฟ้า บันทึกเป็นใช่ไหม
จ้ะบันทึกเป็นจ้ะ
ไม่ต้องไปยกคำถาม ตรงไหนต่อ
ฉันถามด้วยไอเรียได้เป็น
บันทึกแล้วอ่านหน้ามาครับนะ จริงๆแล้วเนี่ย ครูเดินตรวจงานนะทุกคนก็จะแบบเป็นเรื่องของใช้โทรศัพท์ในการเตือนหมดเลยใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหม แนวทางอะ ใช่ไหมแนวทางอะ
ชีวิต
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันอยู่กับโทรศัพท์อยู่ทุกวันอยู่แล้วอยู่ทุกเวลาอยู่แล้วนะครับนะ
ไม่ได้พกคอมพกอะไรไป
ใครจะไปพกใครจะไปพก
โน้ตบุ๊กพอแล้วก็จะเป็นโทรศัพท์
มีไหมใครไปเที่ยวแล้วพกโน้ตบุ๊กไป <laughs> แย่เลยนะครับ
พกนี่ก็ประหลาดเลยพกคอมไม่ได้จบเลย คืออยู่
เอาละการแก้ปัญหาเราจะมีการแก้ปัญหาที่ต่างกัน นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาคือเราต้องคิดให้ละเอียด อย่างเช่นเราจะทำแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยในการเตือนการกินยาเนี่ย เด็กๆคิดว่าเราจะต้องอาศัยหลักอะไรเป็นสำคัญ
ความแม่นย
ความแม่นยำ เตือนอย่างสม่ำเสมอ
ใช่
รายละเอียดของยาที่ต้องกิน
ความสะดวกของผู้ใช้อะผู้สูงอายุอะไรเงี้ยง่าย
แล้วเนี่ยคิดถ้าคิดแบบ ไปอีกระดับหนึ่งมันก็ต้องผู้สูงอายุ เด็กไหม แบบมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาทุกอย่างมันต้องเขาเรียกว่าอาศัย detail รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ง่ายเข้าใจง่าย
ใช่ คือคนใช้อ่ะอาจจะง่าย แต่ตอนเราออกแบบอ่ะมันยาก
คิดเอาเลย
เพราะเรามันต้องคิดใช้กระบวนการคิดเยอะนะครับ
ทำอะไรดีวะเนี่ย
โครงงานเหมือนกันลูกโครงงานเหมือนกัน เวลาเราคิดมันกระบวนการคิดพวกนี้มันต้องเอาไปใส่ในโครงงาน นะครับ นะโอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ครับนะบันทึกงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหม shutdown ให้ครูด้วย shutdown shutdown ครับ พีรพัฒน์ไอ้ช่วย shutdown ทุกเครื่องเลยครับเร็วเด็กๆช่วยกัน shutdown ทุกเครื่องเลยครับหัวหน้าเชิญ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เด็กๆโทรศัพท์ลูกโทรศัพท์เก็บใส่กระเป๋านะครับ อย่าเล่นนะ
ขอบคุณครับ
จ้า เดี๋ยวครูจะส่งแบบทดสอบเข้าไปในกลุ่มนะครับ เก็บคะแนนนะ กด เลย